สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวไปชาร์จที่ฟาร์มก็ได้ เดี๋ยวป๊าป๊าก็เข้าฟาร์ม
วันนี้นะคะ เราจะมาขายของ เดี๋ยวไปเอาของแป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือ คือ คือ คือ
กระโต้งไปไหนการ์ตูน
คือโจร
กระโต้งไปไหน
แต่ เดี๋ยวไปเอาของก่อน
เฮ้ยผู้ชาย
เดี๋ยวไปเอาของก่อนนะคะ
พ่อไปถ่ายไล่ ขอไปก่อนเด้อ
ไปดูกันว่าวันนี้เราจะขายอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนั่นก็คือ คือ สมุดเอ้ยไม่ใช่ค่ะ คือหมอนนะคะ นี่หมอนหัวใจ ใครอยากได้ก็สั่งมาที่ ช่อง วิษณุ กาดสูงเนินเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะขายอีกก็คือสมุดนะคะ
น้องสมุดตัวนี้นะคะน้องใช้แล้วนะคะ
สมุดนะคะ
นิว
เป็นมือสอง
นิว
นี่ ขายอะไรยี่สิบบาท ใครอยากได้ก็สั่งมาเลย
และ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะเป็นของผู้ชาย
ไม่สนใจ นิวไม่รู้เรื่อง
ใช่นะคะ
นิว นิว
นี่ปืน ปังปัง
นิว
ทั้งตะกร้านี้นะคะ
ไอ้นิว
อะไร
เขาขอคิด